ปีนี้มันวิกฤตจริงๆนะ
ถูกถูก
น้ำท่วม
พื้นที่ความเดือดร้อนมันกว้างขวางเหลือเกินคนลำบากมันมากขึ้นกว่าเดิม
อยากจะเชิญชวนให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่เป็นคนไทยเนี่ยช่วยกันหน่อยครับ
เขาเดือดร้อนจริงๆจะร้องไห้
บ้านที่เราอยู่มา ก็ได้เวลาต้องช่วยกัน
ช่วยกันซ่อมให้สวยได้นอนได้อยู่ดี
รวมแรงด้วยมือคนไทย
และด้วยกำลังที่เรามี
จะเป็นคนดี จะสามัคคีตลอดไป
สิ่งที่มันแย่ลงเรื่อยๆเนี่ยมันเกิดจากภัยธรรมชาติครับแต่ว่าสิ่งที่มันจะทำให้ทุกอย่างกลับมาดีขึ้นได้ก็จากน้ำใจของทุกคน
เฮ้ยให้ท้อเนี่ยมันแค่ชื่อผลไม้ฉะนั้นนะฮะชาวไทยอย่าท้อนะครับ
ขอให้อดทนแล้วก็ตั้งสติไว้ให้ดีนะคะยังไงเราคนไทยไม่ทิ้งกันอยู่แล้วแล้วก็ลำบากก็ลำบากด้วยกันนะคะสู้ๆค่ะ
รู้รักสามัคคีพี่น้องเราคนไทย ต่างกันไม่เป็นไรหากใจคิดดี พรุ่งนี้ ต้องดีกว่า